ครับตอนนี้เราอยู่ที่เทวาลัย วัดแก้วกู่นะครับทุกคนตอนนี้ เรากำลังจะก็ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปที่เทวรูปนะครับเป็นรูปปั้นเยอะๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณป้าของเราครับนี่
ใช่ไหม
ก็กำลังจะเข้าไปในเทวาลัยนะครับตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ โอเค
ทุเรียนกิฟไปหวด
ก็นะครับตอนนี้เราเดินเข้ามาถึงเทวาลัยแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาถึง เทวาลัยต่างๆแล้วนะครับก่อนนี้เราก็กำลังจะไปที่ไหนก็ไม่ครับเราก็เดินชมอยู่นี่แล้วก็อ่านประวัตินะครับก็ที่นี่ก็มีความสุขนะครับได้ดูด้วยละครนาคีมันดังนะครับคนอื่นก็เลยแห่มากันเยอะมากนะครับโอเคไปดูกันเลย อันนี้มันคือ ปากนะครับเรากำลังจะเข้าไปแล้ว เข้าไปแม่ ตอนนี้เราเข้ามาใน ปาก นะครับโอ้ โอ้ยน่ากลัว นะครับตอนนี้เราก็กำลังมา นี่นะครับก็เป็น นี่ เยอะมากเลย นี่คือ เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้ก็เป็น เหมือนโลงศพอะ ก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของพระคุณของแม่ในมดลูกนะครับ โอเค อันนี้เกิดมาเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาต่อไปก็จะ โต ต่อไปก็จะเป็น อันนี้คือเป็นสาวนะครับเป็นสาวนะครับเกิดเป็นสาวมีกรรมแล้วนะครับ อันนี้คือตอนแต่งงาน อันนี้คือมีกรรมตีกันเพราะมีเมียน้อยนะครับมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับน่าเกลียด อันนี้คือแก่แล้วนะครับอันนี้คือแก่เขาแก่แล้วนะครับเป็นเกิดแก่ อันนี้คือแก่แล้วนะครับแก่อันนี้คือเป็นโลงศพแปลว่าเขาเสียชีวิตแก่แล้วก็ต้องมาเสียชีวิตนะครับก็เป็นอย่างนี้ ออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาเลี้ยงปลานะครับอันนี้ก็คือขนมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเทวาลัยครึ่งคนครึ่งงูนะครับคือเจ้าแม่นาคีนั่นเองทายถูก ก็แปลว่าเป็นไปไหว้เจ้าแม่นาคีนะครับโอเคนี่ก็เป็นประวัติต่างๆนานานะครับก็ดีงามพระรามเก้าโยเกิร์ตแนะนำให้ทุกคนมาที่นี่นะครับคนชื่นชอบนาคีก็ต้องได้มานะครับ นี่นะคะพระสังกระจายนะครับรูปปั้นพระสังกระจาย ก็นี่นะครับคือรูปปั้นเจ้าแม่นาคีนั่นเองนะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ครับรูปปั้นเจ้าแม่นาคีหางเป็นนาคนะครับดู หางเป็นนาคตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไป ใน วิหาร แก้วกู่กันนะครับไปดูกันเลย นี่นะครับตอนนี้เราก็มาเข้าในวิหารแก้วกูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะครับก็ชมแค่นี้แหละครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปที่รถนะครับตอนนี้กลับแล้วนะครับ กลับแล้วนะครับกลับแล้ว
ใส่เครื่อง
เขานะฝรั่ง